ทุกคนจะต้องไม่เชื่อแน่ๆว่าแผนที่ลิ้นที่เราเรียนมาผิดทั้งหมด ถ้าอยากรู้ลองเคาะหน้าจอ สอง ทีแล้วกดติดตาม ที่ทุกคนเคยเรียนหรือเคยได้ยินกันมาว่า ลิ้นจะแบ่งโซนชัดเจนสำหรับรสชาติ เช่น รสหวานอยู่ปลายลิ้น รสขมอยู่โคนลิ้น รสเปรี้ยวอยู่ด้านข้าง ความเชื่อนี้เรียกได้ว่ามายาคติทางวิทยาศาสตร์หืมแล้วเรารับรสได้จากตรงไหนงั้นเหรอ อ๋อ บนลิ้นของเรามีปุ่มรับรสที่รับรสหวานเค็มเปรี้ยว ขมและอูมามิในทุกพื้นที่ แต่การรับรสชาติไม่ได้มาจากลิ้นเพียงอย่างเดียว จมูกก็มีบทบาทสำคัญ เวลากลิ่นอาหารลอยเข้าจมูก สมองจะประสานข้อมูลกับลิ้นทำให้เกิดรสชาติสมบูรณ์ โอ้ว้าว ไม่น่าเชื่อ หากคุณลองปิดจมูกตอนกินอาหาร รสชาติจะจืดลงทันที ความคุ้นเคยกับรสชาติถูกหล่อหลอมมาตั้งแต่เด็ก และเปลี่ยนไปตามอายุ รสชาติที่เราชอบหรือไม่ชอบ ถูกกำหนดจากประสบการณ์และวัฒนธรรมอาหาร ว้าว ไม่น่าเชื่อ ที่เราไม่สบายแล้วกินข้าวไม่อร่อย เพราะจมูกเราไม่ได้กลิ่นนั่นเอง ว้าว